สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานึ่งเห็ดกันนะคะ ได้เห็ดฟรีมา เยอะมากกล่องหนึ่งอะ หั่นหั่นล้างแล้วก็หั่น เดี๋ยวเราจะนึ่ง อันนี้นึ่งไป อันนี้เหลือแค่นี้ที่จะหั่น นึ่งไปสองรอบแล้วค่ะ เอาไปยำหน่อยนึง นึ่งแล้วจะฟิตไว้ เพราะเยอะมาก เดี๋ยวมันจะเสียก่อน เพราะเห็ดเนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นาน อันนี้หม้อนึ่ง อันนี้นึ่งไปสามรอบแล้ว เดี๋ยวตั้งไฟกัน เดี๋ยวจะหั่นให้มัน ให้มันเสร็จกัน เพื่อนบ้านเขาเอามาให้ เขา ทำงานอยู่ในมาร์เก็ต เยอะมาก อยู่ฝั่งบ้านแม่ประมาณสี่ห้าถุงอะ ไม่รู้จะทำอะไร เข้าไปดูใน Google Google บอกว่าวิธีรักษาเห็ดเก็บเห็ดไว้นานๆ ก็มีวิธีนี้แหละ เพราะมันเยอะ กินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ เมื่อกี้เอาไปยำ ให้พี่สะใภ้ พี่สะใภ้แม่ พี่ชายพ่อใหญ่ เขาบอกว่าอร่อย เหยาะน้ำปลาร้าไปหน่อยหนึ่งอ่ะ เขารู้หรือเปล่าไม่รู้ว่าปลาร้าเนี่ย เสร็จแล้ว กินข้าวได้หน่อยหนึ่ง แม่โทรตามทำกับข้าว แกทำกับข้าวพ่อใหญ่ไม่บอก นี่ เดี๋ยวจะเอาลงหม้อนะคะ หม้อ หม้อนี้ก็ใช้นึ่งข้าวเหนียวได้นะ อันนี้ตะแกรง ตะแกรงต่างหาก เรารีไซเคิล เพราะเราไปดูหวดที่ร้านขายของชำในมอนทรีออล มันแพงมาก ว่าจะซื้อหวดกับกระติบข้าวมา ไม่ซื้อดีกว่าประหยัด มันแพง ก็เลยเอาแบบนี้นึ่งได้ค่ะ นึ่งได้ เนี่ยหม้อ มันก็จะพูนๆหน่อย เดี๋ยวรอให้มันยุบ รสชาติดีนะ มันมันดำๆเนี่ย อืม ยุบยุบแล้วใส่เกลือหน่อยนึง ปิดไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ อุตส่าห์ทำกับข้าว พ่อใหญ่กลัวแม่เสียใจ อันนี้ออกกำลังกายเพิ่งเสร็จ แล้วก็มากิน ออกกำลังเสร็จแล้วกิน เดี๋ยวมารอดูนะคะ นึ่งเห็ด นึ่งเห็ด เห็ดฟรีค่ะ ของฟรีที่นี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ชุดออกกำลังกายก็ได้มาฟรีค่ะ หน้าไม่เคยได้แต่ง เดี๋ยวรอดูนะคะ เศษอาหารค่ะ เศษอาหาร จะเอาไปเทใส่แป้งผัก ให้มันย่อยสลายเป็นปุ๋ย แล้วก็มีกระรอกมาเก็บกินค่ะ วันนี้หิมะตก หน้าก็จะสดสดมากเลยค่ะ หิมะหิมะตกแต่เช้าวันนี้ ดูสภาพรถ เมื่อวันอังคาร ขับลุยไปต่างเมือง ดูสภาพ ใต้ท้องแข็งมากเลยค่ะ เป็นอาทิตย์หรือยังไม่ละลายเลย ดูสภาพ ดูไม่ได้เลยนะ จะล้างพ่อใหญ่ไม่ให้ล้าง บอกระบบมันจะเสีย แปลงผัก แปลงผัก เพิ่งนึกว่าหิมะหยุดตกแล้ว อุตส่าห์มากวาดออก ลงมาอีกแล้ว โอ้ หิมะตกค่ะ หยุดไปรอบนึงแล้ว ตอนนี้ลงหนัก หนาว เข้าบ้านดีกว่า ไปดูเห็ด ไปดูเห็ด มาดูสาระแหน่ สาระแหน่ มันเลื้อยงามนะ แต่ไม่มีใบ ผักชีใบเลื่อย อันนี้ขึ้นช่าย จะตายแล้วมั้ง ดู ตะไคร้มันฟอฟอ ตะไคร้เหมือนจะไม่รอด มันเป็นยังไงตะไคร้